สวัสดีค่ะ ชาววันอังคารทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงเดือนมิถุนายน ปี 2566 นี้ นกจะอ่านพลังงานของการงานการเงินด้วยนะคะ ถ้าขึ้นมาเนาะ มาดูกันเลยค่ะว่าพลังงานของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะ ขอเปิดพลังงานหลักพลังงานของ พลังงานรวมของคุณกันก่อนนะคะ มาดูกันเลยค่ะ โอ้ไพ่ใบแรกขึ้นมาดีมากเลยนะคะนะในเรื่องของความรักเนี่ยเหมือนกับ คุณอยู่ในช่วงเวลาของการที่คุณรักตัวเองแล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ คุณจะเจอคนที่ใช่แล้วแหละ คนที่พร้อมที่จะ เข้ามา คือเหมือนกับคุณจะเจอกับ คนที่คุณพร้อมที่จะเปิดใจให้กับเขาอะดูสิคะเปิดประตูหัวใจนะคะ เพราะว่าประตูตรงนี้เปิดละนะคือจะมีคนเข้ามาที่คู่ควรกับหัวใจของคุณพร้อมที่คุณเปิดใจให้กับเขา ประมาณนั้นเลยนะคะคนที่จะเข้ามารักแล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเรา คุณเป็นคนจิตใจอ่อนโยนนะคะเมตตาเป็นคนที่ดีมากเลย ขึ้น Knight of Swords นะเนี่ยจะมีคนเข้ามาแล้วจริงๆด้วยนะคะในเรื่องความรักชาววันอังคารขึ้นไพ่หนึ่งถ้วยนะ ความรักใหม่ๆความรักที่จริงใจความรักที่บริสุทธิ์นะคะคุณกำลังจะได้เจอนะ แล้วก็ เขาจะเป็นฝ่ายเข้าหาคุณเขาจะเป็นคนที่ ทำให้คุณเปิดใจได้ในเรื่องของความรัก เหมือนจะไอนะคะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตจิบน้ำ คนคนนี้เขาจะเอาความจริงใจชนะใจคุณนะเพราะว่าขึ้นไพ่หนึ่งถ้วยนะคะความรักความจริงใจ เพราะว่า ชาววันอังคารเองคุณเป็น Queen of Swords นะคะคุณเป็นคนที่รักตัวเองนะคะปกป้องหัวใจตัวเองนะถ้าคนที่เข้ามาไม่จริงจังไม่ชัดเจนไม่พยายามที่จะ เข้าหาคุณจริงๆอ่ะนกมองว่าคุณก็ไม่ได้เปิดใจให้กับใครง่ายๆหรอกแต่คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ ทำให้คุณอยากที่จะเปิดใจให้กับเขานะขึ้นในถือเหรียญค่ะ เป็นพลังงานของชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรพลังงานของชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนแล้วก็ ธาตุลมค่ะเมถุนตุลกุมพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะคะคนคนนี้คนไกลก็ได้คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางหรือว่าทำงานนอกสถานที่นะคะ เนาะต้องไปกลางแจ้งอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ ในเรื่องของการงานการเงินนกมองว่าในช่วงนี้คุณเต็มที่นะ คุณเต็มที่กับงานทีเนี้ยผลงานของคุณก็เลยโดดเด่นนะคะเรามาพูดในเรื่องงานหน่อยนะ ผลงานของคุณก็เลยโดดเด่นแล้วก็ตอนนี้นะไม่ว่าจะเจอกับสถานการณ์แบบปัญหาที่คุณจะต้องแก้ไขเป็นปัญหาเฉพาะหน้าอะไรก็ตามคุณจะแก้ไขได้ ทุกอย่างนะคะคุณเอาอยู่นะขึ้น Queen of Swords เนี่ยคุณเป็นคนเก่งแล้วก็มีความสามารถตัดสินใจได้เด็ดขาดมากๆเลย ในเรื่องของการงานอย่างที่บอกว่าคุณลุยเต็มที่แล้วก็ผลงานคุณก็ออกมาดี คุณอาจจะคิดในเรื่องของการต่อยอดธุรกิจการลงทุนนะคะ คุณกำลังมีการวางแผนที่จะ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นอีกก็ได้นะคะหรือว่าเป็นงานชิ้นใหม่เลยก็ได้ ขยายเพิ่มก็ได้นะคะในช่วงนี้ การเงินเนี่ยมองว่าคุณกำลังคิดตัดสินใจที่จะลงทุนอะไรบางอย่างอยู่นะคะที่จะสร้างผลกำไรให้กับคุณนะคะซึ่ง นกบอกว่า นกมองว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีสำหรับคุณนะคะอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะสิ่งที่คุณจะทำแต่ว่า ผลตอบรับก็ดีนะคะน่าชื่นใจเนาะแล้วก็ขึ้นไพ่ The Empress เนี่ยคุณจะมีความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่ง จากงานที่คุณทำจากสิ่งที่คุณตัดสินใจที่จะทำนี่เองนะคะเพราะฉะนั้นชีวิตดีมากนะคะชีวิตดีมากคือบางคนอาจจะมาเห็นมุมที่คุณแบบ เป็นเหมือนคุณหญิงคุณนายมุมคุณหนูนะคะสุขสบายแล้วแต่จริงๆอ่ะ กว่าที่จะมาถึงจุดนี้นะ ชาววันอังคารคุณก็ลุยเต็มที่อ่ะดูสิคะ นะคุณไม่เคยย่อท้อกับอุปสรรคหรืออะไรที่คุณเจอนะคะคุณลุยเต็มที่คุณเป็นคนที่เก่งแล้วก็มีความอดทนมีความพยายามในสิ่งที่คุณทำเพราะว่าคุณมองเห็น อนาคต เหมือนกับคุณคาดการได้นะคะคุณรู้ว่าสิ่งที่คุณทำวันนี้นะคะจะให้ผลตอบแทนในอนาคตเป็นผลตอบแทนที่ดีที่น่าชื่นใจน่าพึงพอใจนั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับการงานการเงินนะคะถือว่าดีมากๆเลยนะความรักก็ดีเหมือนกันทีนี้ขอดูว่าในช่วงนี้ ความรักของคุณนะนอกจากที่จะมีคนคนนี้เข้ามาแล้วเป็นยังไงอีกคะ เป็นความรักที่จริงจังนะคุณอาจจะเจอกันผ่านสายงานผ่านการเดินทางนะคะ เนาะเขาอาจจะเป็น ถ้าทำงานด้วยกันอาจจะเป็นหัวหน้างานก็ได้หรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจด้วยกันดีลงานกัน คนคนนี้เป็นคนที่ดูปกป้องดูแลคุณได้นะคะแล้วเขาก็ใจดี มีความเป็นผู้นำค่ะ โอ้โห ดูสิคะ ไพ่สองใบเนี้ยเป็นไพ่คู่กันขึ้นมานะคะ The Emperor กับ The Empress นะคะ คุณเป็นคู่สร้างคู่สมอะ ไม่น่าล่ะ ทำไมคุณถึงอยากจะเปิดใจให้กับคนคนนี้ ทำไมคุณถึง เลือกที่จะรักเขา เขาน่าจะมีคุณสมบัติที่เหมาะสมที่จะอยู่เคียงข้างคุณนะเอาจริงๆคือถ้าคุณเป็นผู้ชายผู้หญิงคนนี้ ก็จะเป็นผู้หญิงที่สนับสนุนสามีที่ดีนะคะ หมายถึงว่าเขาจะเป็นคนที่อยู่เคียงข้างคุณได้ แล้วก็ ถ้าคุณเป็น ผู้ชายเนาะ เมื่อกี้พูดว่าอะไร เดี๋ยวนะคะ คือถ้าคุณเป็นผู้หญิง เข้ามาเจอคลิปนี้คนคนนี้เขาจะปกป้องดูแลคุณได้นะ เขาจะมีความเป็นผู้นำของคุณมากๆเลย คือถ้าคุณเก่งอยู่แล้วนะคะ คนคนนี้ เขาน่าจะเป็นคนที่อยู่เคียงข้างคุณได้ คือมีความเหมาะสม มีความสามารถเท่าเทียมกัน แล้วก็สามารถที่จะเป็นผู้นำคุณได้อีกนั่นเองนะคะ โอ้โห คิงถือเหรียญนะคะ คือพลังงานขึ้นมาก็ดีอยู่แล้วนะ 5 ใบแรกนะ เกี่ยวกับความรักนะคะ คนคนนี้เขาจริงจังกับคุณ เขาจะชัดเจน การกระทำแล้วก็คำพูดของเขานะคะ จะชัดเจนเลยว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะ คุณอาจจะมีการเริ่มต้นได้พูดได้คุยสานความสัมพันธ์กันแล้วแหละนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นคนโสดคุณก็จะได้เจอคนคนนี้นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ หรือเป็นคนที่ทำให้คุณอยากที่จะมีความรักอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ เขาเข้ามาเปิดใจคุณ หรือคุณนั่นแหละเข้าไปเปิดใจเขาทำให้เขาอยากจะมีความรักนะคะ อยากที่จะ เริ่มต้นใหม่ในเรื่องของความรัก เขาอาจจะถอดใจไปแล้วนะคะ ในเรื่องของความรัก มีพลังงานของธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกร ชาวราศีพิจิก คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเยียวยารักษานะ คนในเครื่องแบบได้นะ คุณอาจจะเจอกันผ่านโลกออนไลน์นะคะ โอ้โห คนคนนี้นะ เขาจะเป็นคนที่ชัดเจนในความรู้สึกของตัวเองมากๆเลย ไม่ว่าเขาจะมีโอกาสเข้ามาในชีวิตมากมาย เขาจะรู้เลยว่าคุณเนี่ยแหละคือคนที่ใช่ เป็นความรักที่เขาปรารถนา แล้วเขาก็จะทุ่มเทกับคุณ แค่คนเดียวนะ ขึ้นไพ่10ไม้เนี่ย ความรักความทุ่มเทนะ เขาไม่ได้เปิดใจให้กับใครง่ายๆนะคะ แต่คุณน่ะ คุณอาจจะเป็นคนอดีตชาติของกันและกันก็ได้นะ ถึงรู้สึกว่าใช่ขนาดนี้ แล้วก็มาเจอกันในเวลาที่ดีที่สุดในเวลาที่ใช่ด้วยนะคะ ทั้งคุณและเขา ก็พร้อมที่จะจริงจังในเรื่องของความรักแล้ว เขาเป็นคนคิดมากคิดเยอะในเรื่องของความรักเนาะแต่พอมาเจอคุณเนี่ย คือ น่าจะเป็นเนื้อคู่แหละ <coughs> ชาววันอังคารคุณมีเนื้อคู่ละนะเพราะว่าพลังงานของเนื้อคู่เนี่ยดึงดูดซึ่งกันและกันไม่ว่าคุณจะกลัวเขาจะกลัวในเรื่องของความรัก แต่เหมือนกับอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขอ่ะ ก็เลยดึงดูดซึ่งกันและกันทำให้ไม่กลัวที่จะรักกับความรักครั้งนี้นะคะเนาะขึ้นไพ่สี่ไม้ก็คือการคบหากันแบบชัดเจนจริงจังนะคะก็ บางท่านบางคนก็ถึงขั้นแบบว่า ตกลงนะคะแต่งงานใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันเลยก็ได้ก็แล้วแต่บางคู่ไปนะคะ ก็ยังไงก็ มีการชัดเจนกันแน่นอนในความสัมพันธ์ขึ้น6ดาบนะคะจะเป็นคนที่ พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคุณ พร้อมที่จะรักคุณในทุกๆสถานการณ์นะคะ แล้วก็ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรคนคนนี้เขาจะดูแลคุณเทคแคร์คุณหาทางออกให้คุณช่วยเหลือคุณ ดีมากๆเลยนะคะความรักของคุณเนี่ย จะเป็นความรักที่โหยหาซึ่งกันและกัน ไม่อยากที่จะปล่อยมือกันนะคะรักกันมากๆแล้วก็จะแบบว่า ถ้าเป็นไปได้ไม่อยากห่างกันเลยนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะมีโอกาสใหม่ๆโอกาสดีๆหยิบยื่นเข้ามาทั้งฝั่งเขาฝั่งคุณนะ ก็ไม่สนใจ จะรักแค่กันและกัน ฉันรักเธอฉันไม่แบบปรารถนาใครอีกแล้วนะคะจะเป็นประมาณนั้นเลยนะทั้งเขาและคุณเนี่ย ความรักที่จริงจังแล้วก็ปกป้องดูแลนะคะความรักที่บริสุทธิ์ เป็นความรักครั้งใหม่เนาะ การเริ่มต้นใหม่ในความรักขึ้นไพ่ The World นะคะ ทั้งคุณและเขาอาจจะเรียนรู้ หรือเข้าใจชีวิตแล้วนะคะในเรื่องของความรัก ประสบการณ์ต่างๆที่คุณและเขาได้เจอทำให้ คุณและเขามีบทเรียนในเรื่องของความรักเพราะฉะนั้นนะคะ คนที่มีประสบการณ์ใน การที่จะรักแล้วเนี่ย ก็เลยทำให้รู้วิธีที่จะรักษาความสัมพันธ์ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ดีมากๆเลยนะขึ้นไพ่5ไม้ค่ะ5ไม้อุปสรรคปัญหาที่มีในความสัมพันธ์ ก็จะเป็นอะไรที่เล็กน้อยไปเลยเพราะว่าความรักที่คุณมีให้กันน่ะมันมากมายเหลือเกิน นะมากจนทำให้รู้สึกมองว่า ปัญหาที่มีในความสัมพันธ์มันไม่ได้ดูเยอะไม่ได้ดูหนักเลยนะคะอุปสรรคนะอาจจะเป็นความห่างไกลนะคะภาษาความแตกต่าง เนาะเวลาที่แตกต่างกันอีกนะคะซึ่ง ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่อะเนาะ ขอดูค่ะว่าไพ่อยากจะขอดูทิศทางนะคะทิศทางความสัมพันธ์ ขึ้นไพ่5ถ้วยนะคะคนคนนี้จะเข้ามาเป็นรักดีๆให้กับคุณนะคะไม่ว่าคุณจะเคยเสียใจผิดหวังกับความรักมาตัวเขาหรือคุณก็ได้นะแต่คุณและเขาจะมาเป็นความรักที่เติมเต็มให้กันและกันจะเป็นความรักที่แบบ ทำให้กลับมาเชื่อแล้วก็ศรัทธาว่า ยังมีความรักดีๆสำหรับเราอยู่นะ ไม่ใช่ว่า จะไม่มีซะเลยอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นอารมณ์แบบนั้นนะคะ6ถ้วยค่ะคนคนนี้แหละเป็นรักแท้ของคุณขึ้น6ถ้วยก็คือเป็นความรักที่ยั่งยืนเป็นความรักที่ยืนยาวนะคะอยู่กันไปจนแก่เฒ่านะคะหรือเป็นคู่ชีวิตของคุณเลยนะคุณและเขาอาจจะมีวัยที่แตกต่างกันหรือคุณและเขาเนี่ยจะรู้สึก ผูกพันกันมากๆผูกพันกับคนคนนี้ทั้งๆที่ อาจจะเพิ่งรู้จักกันนะคะมีความรู้สึกคุ้นเคยนะเนื่องจากคุณและเขาอาจจะเป็นคนในอดีตชาติของกันและกันนะคะ เด็กดาบค่ะก็ ทั้งคุณและเขาแหละน่าจะเป็นในลักษณะที่ระมัดระวังตัวเองนะคะปกป้องหัวใจตัวเองระวังตัวนะคะคนที่จะเข้ามาหาคุณเนี่ย จะเข้ามารักคุณเนี่ยไม่ใช่จะได้เข้ามาง่ายๆนะคะแต่คนคนนี้จะทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยที่จะรักเขา ความจริงใจความอ่อนโยนนะคะที่เขามีให้กับคุณการเทคแคร์ ดูแลดีอ่ะ ไม่ว่าคุณจะวัยไหนนะขึ้น6ถ้วยเนี่ย บางคนบอกว่ามาเจอกันในช่วงอายุเยอะใช่ไหมแต่ก็เป็นการแบบ เป็นช่วงอายุเยอะที่หวานกันอยู่อะนะคุณดูจากไพ่นี้สิทำให้กลับมากระชุ่มกระชวยนะคะทำให้กลับมาเป็นวัยใสอีกครั้งหนึ่งอะ โลกทั้งใบสดใสนะคะไม่ว่าคุณจะเป็น วัยผู้ใหญ่หรือว่าวัยช่วงต้นวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีมุมที่หวานแล้วก็ดูแลซึ่งกันและกันนะคะสำหรับความรักครั้งนี้ขึ้นไพ่เดอะสตาร์ ความรักครั้งนี้คาดหวังได้นะคะหรือว่าความรักครั้งนี้จะเข้ามาทำให้คุณเชื่อมั่นในเรื่องของความรักแล้วก็กลับมาศรัทธาในความรัก อีกครั้งหนึ่งนะคะคุณก็อาจจะไปทำให้เขากลับมาศรัทธาในความรักได้ด้วยเช่นกันนะคะ ขึ้นไพ่ Sixth Sense ค่ะนะไพ่ Sixth Sense หรือว่าไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณไปขอพรนะคะเกี่ยวกับความรักก็ได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะให้พรคุณได้นะคะแล้วก็ในเรื่องของเซนส์นะคะ ไพ่บอกว่าสัญชาตญาณนะคะเซนส์ของคุณจะดีมากๆในช่วงนี้เพราะฉะนั้นคุณจะรู้ได้ว่าคนไหนคือ คนที่จะเป็นความรักที่ยั่งยืนให้กับคุณได้เนาะ ไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับ ชาววันอังคารบ้าง หนึ่งไม้นะคะ ความรักครั้งใหม่กำลังจะมานะคะ คุณอาจจะเจอกันผ่านงานผ่านการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ได้ คนคนนี้จะทำให้คุณอยากที่จะมีความรักอยากที่จะให้โอกาสเขา คนคนนี้จะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณ ไม่กลัวที่จะรักเขา ทำให้คุณกล้าที่จะรักเขา10 เหรียญค่ะ ความกังวลใจจะมาลายหายไปนะคะ ถ้าคุณเคยเจอกับความรักที่ไม่โอเค แล้วคุณรู้สึก มีความกังวลกลัวที่จะมีความรัก กลัวที่จะเปิดใจคนคนนี้จะทำให้คุณน่ะ คลายกับความกังวลใจได้นะคะ ขึ้นไพ่10 เหรียญเนี่ย นะ ก็จะเป็นอะไรที่ เป็นคู่สร้างคู่สมคู่บุญคู่บารมีนะคะ นะแล้วก็ส่งเสริมซึ่งกันและกันมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองความร่ำรวยนะคะ เวลาที่อยู่ด้วยกันเนี่ยดูสิคะขึ้นไพ่10 เหรียญนะคะ คนคนนี้คู่ของคุณเนี่ยอาจจะนำพาความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ชีวิตคุณได้ด้วยนะคะ หรือว่าชีวิตเขาเนี่ยฐานะดีอยู่แล้วก็ได้ หรือคุณและเขาอยู่ด้วยกันแล้วก็จะมีความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ โอ้โห มีเรื่องของทรัพย์สิน ความสุขความอบอุ่นนะคะ ความเพรียบพร้อมในชีวิตจะเกิดขึ้นกับคุณด้วยนะ คุณอาจจะเจอกันผ่านงานแต่งนะคะ หรือว่า ผ่านครอบครัวผ่านญาติก็ได้ด้วยนะคะ คิงถือคทาค่ะ คุณจะได้เจอกับคนที่เขาจะเข้ามาคลั่งรักคุณแล้วล่ะ นะ เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีความเป็นผู้นำ มีความดูมีบารมี มีอำนาจนะคะ แต่คนคนนี้เขาจะคลั่งรักคุณ เขาอยากจะรักแล้วก็ดูแลคุณแค่คนเดียวเท่านั้นนะคะ เนี่ยดูสิคะ คลั่งรักแล้วนะคะ มีพลังงานของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ชาวราศีมีนนะคะ ขึ้นไพ่เดอะมูน อย่ากังวลใจไป ไพ่บอก อย่าเพิ่งกลัวที่จะรัก อย่าเพิ่งกลัวที่จะเปิดใจ เพราะว่าความโชคดีของ ชาววันอังคารคลิปนี้ก็คือคุณมี sixth sense นะคะ ช่วงนี้ sense คุณดีแล้วก็แรงมาก ค่อนข้างแม่นยำ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะว่า sense ของคุณบอกอะไรคุณนะคะ ว่าคนไหนใช่ไม่ใช่นะคะ คุณก็จะ ได้รับรู้นะคะ จะสื่อถึงคุณนะ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาปกป้องดูแลคุณนะคะ อาจจะเป็นสื่อช่วยสื่อสารคุณนะคะ ว่า คนไหนคือความรักที่ยั่งยืนของคุณนะ ไม่ว่าคุณจะมีคนเข้ามาหลายๆคน คุณก็จะรู้ได้ว่าคนไหนนะคะ ที่จะ เป็นรักแท้ให้กับคุณ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับ ชาววันอังคารในช่วงเดือนนี้นะ ขอให้คุณ เจอกับความรักที่สุขสมหวังกันทุกๆคนเลยนะคะ คลิปนี้ดีมากนะสำหรับพลังงานในเดือนนี้แล้วก็ขอให้ดีต่อไปเรื่อยๆเนาะใครสนใจเช็คดวงเป็นการส่วนตัวค่ะ เป็นดวงของเราเอง แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ตาม ID ไลน์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ